นี่มาจากนาครูอ้วนเนาะครับเนาะ อันนี้หน่วยหยังครับพี่น้อง พี่น้องฮู้จักบ่ครับ นี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวกระด้งมาเคาะเอาอยู่ข้างทาง แต่แม่แจ็คกี้กินเต็มนะครับ หน่วยหยังครับพี่น้อง เช็ดก่อนเลยครับพี่น้องครับ นี่หวาน เต็มหลายอยู่ นี่แซ่บแฮงต้นนี้ ต้นนี้แซ่บนะครับพี่น้องเนี่ย ต้องเอาบักกระด้งครับ นี่นะครับเนาะ เขาเอิ้นว่าหมากเล็บแมวนะพี่น้อง พี่น้องบางคนบ่ฮู้จักนะครับ โดยเฉพาะลูกหลานนะครับเนาะ ลูกหลาน ลูกหลานเกิดใหม่ เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่รู้จักบักเล็บแมวนะครับเนาะ อันนี้มันนี่เกิดนำป่านะครับเนาะ นี่ หมากเล็บแมว ผู้ใดรู้จัก ผู้ใดเคยกินนะครับเนาะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ แซ่บนะครับพี่น้อง สมัยครูอ้วนเรียนหนังสือเนี่ย เรียนมัธยมดอกว่า ครูสอนการหมักนะครับ ครูอ้วนก็เอานี่แหละไปหมักอะ เป็นเหล้า บ่แม่นเหล้าแล้ว เอิ้นผิด เป็นไวน์บักเล็บแมวครับพี่น้องนี่ เป็นดงมันเลย นี่ หลายแฮง โอ้ย สะออน ครับพี่น้องครับ คลิปนี้สั้นๆ นะครับเนาะ มาพบกันใหม่นะครับ หมากเล็บแมวนะครับพี่น้องครับ